เรื่องคุณพระ
พระล่าสุดที่เป็นกระแสไวรัลตั้งแต่เมื่อคืนจนวันเนี้ย ไม่ใช่กับพระวันนี้
น่ากลัวมาก พระเมื่อกี้
พระวันนี้วันนี้ที่เขากำลังแชร์กันอะ
วันนี้ วันนี้สม ใช่ไหม พระสม
ใช่ที่เปิดที่เปิดประวัติตั้งแต่เช้าจนตอนเนี้ย
องค์ใหญ่ ไปก็เพิ่งไปกราบท่านมา
เหรอ
แต่ว่าคือข้างนอกคือไปกราบท่านไปก็เคารพ เคารพทุก ทุกองค์อะนะคะ แต่ว่าเราไม่ทราบอะไรยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยิ่งสูงยิ่งหนาว ใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยความรู้สึกไปนะ แอบมองว่าเหมือนขบวนการหรืออะไร ไม่แน่ใจแหละ เพราะดูผิดปกติ ไม่ไม่ได้อยู่ในวิสัยของการที่ทำผิดแล้วปาราชิกทั่วไป
อืม อืม
ณ เหตุการณ์ที่ผ่านมากับสีกานะคะแต่หลังจากนี้น่าจะเป็นเรื่องของการที่เป็น
อืม
เป็น เอ่อ ประเด็นที่ถึงเวลาที่ต้องทำหรือเปล่า
หมายถึงแยกออกมาจากสีกา
ใช่ เขาเรียกว่าประเด็นต่อเนื่องไหม เออ ค่ะ ก็คือปูพื้นเอาไว้ว่าจะเจอแบบนี้ เสร็จถึงเวลาก็คือฟันธงเลยว่าเดี๋ยวโดนกันเป็นแถบๆ แล้วก็ล้าง แล้วก็เป็นกลุ่มใหม่ที่จะขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย
อันนี้คือล้างบางผ้าเหลือง มันจะมีหนักกว่านี้อีกเหรอครับผม
ก็น่าสองสามวันนี้ก็ถ้า ถ้าท่านวันนี้เคลียร์ได้น่าจะเบา แต่ถ้าท่านวันนี้ยังเงียบหรือไม่มีใครไปชี้แจง แอบกลัวอีกสอง
อ๋อใช่มันมีสาม
ไม่แน่ใจสิ
มันมีสามลูก
มีสามใช่ไหมอ่ะสอง
แล้วตามความรู้สึกเรากับสิ่งที่เรา
ไม่น่าโดน
หมายถึงว่า
ไม่ อีก อีกสามไม่น่าค่ะ
ที่เรามาเป็นข่าวอยู่
จากวันนี้แล้วก็ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ไม่น่า ถ้ามีก็คือทุกอย่างก็จะเงียบที่สุด หรือไม่ก็จะมีเรื่องของการอาพาธแบบกระทันหันอะไรแบบนี้มากกว่า
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าหลังจากนี้ไปมันจะเป็นใช้คำว่าล้างบางผ้าเหลืองได้เลย
ล้างมาแล้วส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเหลืออีกครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง แต่ครึ่งหนึ่งเนี่ยไปคิดว่าไม่น่าจะแค่ผ้าเหลืองอย่างเดียว น่าจะมีอีกวงการหนึ่งที่ก็โดนเป็นแถบๆ เป็น เป็นทั้งแผงทั้งหน้ากระดานอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีอีก
สีอะไรครับผม
สีมีบ่าเนาะ แต่ไม่ใช่สีเขียว ไม่ใช่สีน้ำเงิน
ไม่อ่ะไม่อ่ะใช่
อ่า
ไม่เขียวไม่น้ำเงิน
เออ ไม่ขาว
ไม่ขาว
จ้ะ เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก
เหลือแดง
เหลือแดง แดงไม่มี
ไม่มี
อ่า ที่เหลือไปคิดเอาเอง
อ่ะไม่งั้นเหลือส้มไง
ส้ม ส้มยังไม่หมด ส้มโดนไปแล้ว แต่เนี้ยคือบ่าแข็งเหมือนกัน
ปากแข็ง
บ่าแข็ง
หมายถึงปากหรือบ่า
ไปเตียว บ่า
บ่าก็ต้องสีกากีดิครับ
อ้าว หนูไม่ได้พูด
เพราะว่าสีขาวก็คือไปหาหมอ
<laughs> สาวไม่ไปขาวขาวไม่โดน
ใช่ไหม อ๋อเหรอ อ่า
ขาวไม่โดน
ก็คือสีที่มีบ่า
เขียวไม่โดน เออ ค่ะ
ทำไมมันจะโดนในทิศทาง
น่า น่าจะยกยวงอยู่ค่ะ
อืม
ใช่ ช่วงประมาณ กันยาตุลาพฤศจิกาค่ะ
อืมส่วนมากจะโดนเกี่ยวกับ กับสิ่งที่เรา
เอ่อ สิ่งที่น่าจะโดนน่าจะเป็นเรื่องของการที่ไปช่วยเหลือกลุ่มที่ทำผิด อย่างเช่น พวกแก๊งอะไรทั้งหลายแหล่ แต่ว่าอยู่เบื้องหลังแล้วก็จับได้ทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคือแก๊งเทา
ใช่
ก็คือการพนัน
ใช่
อืมหมอปลาหมอปลารู้สึกไงบ้างว่าก่อนหน้านี้เขารู้สึกตกใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม เอ่อ ตรง ๆ นะคะว่า ก็ดีแล้ว <chuckles> ก็ดีแล้ว ใช่ จะได้แบบว่าปรับปรุงกันนิดหนึ่ง เพราะว่า ปายก็เคยได้ยินคำว่า ผ้าเหลืองคืออาชีพอะนะ อืม เราก็ไม่สบายใจ เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าเราต้องกราบ ต้องไหว้ เรายังต้องแบบต้องทำบุญ ต้องพึ่ง ต้องพึ่งท่าน ๆ อยู่ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันให้ดี ๆ คิดว่ารักษาศีล จะ จะไปอยู่ในผ้าเหลืองจริง ๆ แล้วอะค่ะ เราก็ต้องทำดี ไม่ใช่หวังว่าแค่ไม่มีงานทำ ไม่มีข้าวกิน แล้วก็ไปเป็นพระ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปายว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ปายก็มองว่ามันก็สมควรแล้วนะ อืม
อืมแสดงว่าคนที่โดนอ่ะก็คือสมควรที่จะโดน
ใช่
อืม
หลักฐานชัดหมดเนาะ เราไม่ได้แบบปรักปรำเนาะ อืม
เออ
ค่ะ อืม
ไม่งั้นถามในแง่ของโลกหลังวิญญาณถ้าถ้าพระที่ผิดศีลผิดศีกาตายไปเขาจะเป็นยังไง
ตรงนี้คือปาราชิกเขาหมดจากความเป็นพระไปแล้วอะนะคะ แต่ว่าข้างล่างอะค่ะเขาจะมีนรกอยู่อีกขุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ เขาจะเรียกว่านรกของผู้ ถ ผู้ทรงศีล ก็คือทุกศาสนาเนี่ยจะมีอยู่นะคะ แล้วก็จะแบ่งไปเลยว่า ยูต้องถือศีลกี่ข้อ ยูเลือกแล้ว ปวารณาแล้ว ถึงเวลาถ้าผิดเนี่ยไม่ได้โดนแค่ ลบหนึ่ง เหมือนเรานะ โดนแบบ ลบสิบ ลบยี่สิบ คูณ สอง คูณ สาม เท่าไปเลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือหนักหนากว่าคนปกติอยู่แล้ว ปายถึงบอกว่าถ้าไม่พร้อมอะอย่าไปบวช
อืม อืมอืมแสดงว่าการที่ที่เป็นพระจะโดนหนักกว่าคนทั่วไป
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องไปสอนคนอื่นไง
อืมอืมอืมแล้วปารู้สึกไงหลายคนมองว่าเป็นพระแต่ทำไมรู้ตัวเองเป็นพระทำไมถึงยังต้องไปเรียนเป็นสีกา
อืม คือมีความรู้สึกว่า หนึ่ง ว่าง สอง ด้วยความที่เราเคยบวชเป็นพระเนาะ มันเก็บกดหรือเปล่า เออ ไม่มีเวลาแบบเหมือนปกติ และอีกอย่างหนึ่งร่างกายของมนุษย์อะค่ะ มันไม่สามารถที่จะถืออะไรได้ยาวขนาดนั้น
ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮอร์โมนด้วย ธรรมชาติ ร่างกาย แต่ปัญหาคือคนที่เข้ามาแบบช่วย ช่วยกัน ช่วยทำให้มันระเบิดขึ้นมาอันเนี้ย อันเนี้ยก็คือโหดร้ายเกินไปไหม อืม โหดร้ายเกินไป ก็คือปายก็โทษผู้หญิงนะ
อ่ะ
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ เราก็ควรจะรู้อยู่แล้วอะ เราเป็นผู้หญิงอะ แต่เราไปยุ่งกับคนที่เขาไม่ควร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งไป ไปเปิดช่องมันก็ ก็ไม่เหมาะสม อืม ค่ะ
ไม่ไม่รู้ทันโลก
ก็เป็นไปได้ที่ไม่ทันโลก แต่ก็คือไม่ทันโลก แต่ต้องทันกฎของตัวเองด้วย เพราะว่าตอนที่บวชอะ ปายถือกฎเลยนะ กฎภิกษุณี สามร้อยสิบเอ็ด ข้อ ปายแบบถ่ายเอกสารแล้วก็พับใส่กระเป๋าตลอดเวลา เรา เราต้องระวังอะ แล้วยิ่งเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ไม่ทันโลกไม่ได้ อ
อ่าแต่พอศาสนามันหลายคนมองว่าไม่อยากกราบพระแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับด้วยความที่เราก็
ืม อืม
เข้าวัดทุกคืน
ปายก็ยังกราบอยู่ แต่ปายเลือก แล้วปายก็จะเป็นหนึ่งในอาสาที่จะเลือกให้ ให้ทุกคนได้กราบแบบมี มีที่ให้กราบจริงๆ แต่ก็ขอนะว่าถึงเวลาแล้วอะ ท่านก็อย่ามาทำให้เสียหายนะคะ <laughs> ปายก็เลือก
อ๋อบางทีเราก็รู้สึกเหมือนว่าเออ
ใช่ บางทีเราก็เหมือนแบบเอาเรามาเป็นอาวุธ มาเป็นเครื่องมือหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ก็ ก็จะพยายามเฟ้นหาพระที่น่ากราบให้ดีที่สุด แล้วก็เวลาที่ไปโพสต์อะ ก็คือไปจะตั้งใจโพสต์ว่าไปกราบตามได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะอืม
อย่างครึ่งปีหลังต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับผมครับมีเรื่องดีๆไหมหรือว่า
เรื่องดีๆ อยากให้มีทุกวัน
แต่มันไม่มี เพราะว่าเขาบอกหมอปลายไม่ค่อยพูดเรื่องดี
<laughs> เออ ก็ทุกคนพูดดีหมดแล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนพูดดีหมดแล้ว
ๆอ่าเป็นยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครึ่งปีหลังเลย
ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังเก็บของหนีน้ำ หนีจริงนะคะ ไม่ได้หนีเล่นๆนะ ที่ครึ่งปีแรกเนี่ยคือแค่ แค่มาเตือนนะคะ แล้วก็เรื่องของการขึ้นเรือ น่ากลัวจริงนะคะ ขึ้นเรือไปเที่ยวระหว่างเกาะนู้นเกาะนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนประมาณกอไก่ ไม่ใช่เดือนนี้นะ ประมาณกันยาเนี่ย มีที่น่าจะมีเรื่องของเรือล่ม เรือมีปัญหา เรืออับปางอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเช็คสภาพอากาศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งตระหนกกับข่าว เพราะว่าการตระหนกกับข่าวหลังจากเนี้ยค่ะ จะทำให้ประเทศพังกว่านี้ ที่ว่ามีไปเดินเล่นไปเดินสวนสนามกันอะไรช่วงหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งซึ่งรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นไปไม่อยากให้ไปทำลายประเทศ ขอใช้คำนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร แต่ว่าอยากให้นักท่องเที่ยวกลับมาในช่วงไฮซีซั่น แล้วเราก็จะได้ค้าขายกัน เราจะได้มีเงินมาใช้ชีวิตกัน น่าจะดีกว่า
อืมแล้วมันเป็นจริงไหมพอเราเห็นแล้วมันเป็นอย่างที่เราขอไว้ไหมหวังไว้ไหม
อืม ไม่แน่ใจ เพราะว่าบางทีคือคำยั่วยุมัน มันน่าทำให้ออกไปอ่ะ
อืม
มัน มันน่าออกไปอะ แต่ว่าไปอยากให้ทุกคนเข้าใจคำว่าเกมการเมือง มันมีคำว่าเกมอยู่ข้างหน้าค่ะ อย่าไปเล่นกับเขา
อืมหรือว่าเขาบอกว่าอีกสามเดือนจะเปลี่ยนนายกมันจริงไหมครับ
อืม อันนี้ไม่ทราบแต่น่ากลัวมาก
น่ากลัวยังไงเพราะว่าอย่างที่หมอปลายบอกว่าอยู่ที่เขาบอกนายกจะเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้เปลี่ยนไป
อืม มันมีช่วงหนึ่งที่ไปเห็นภาพนั้น แต่ตอนนี้คือนิ่งสนิท เออ
เพราะตอนแรกเราบอกว่าเป็นสี่สิบต้นๆมาจากมีกิจการยานยนต์
ใช่ ค่ะ ใช่ แล้วก็เกิดการหยุด
ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็ ก็ต้องพักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ แต่หลังจากเนี้ยคิดว่าน่าจะได้รู้ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกา
อืม
น่าจะชัดแหละว่า <laughs> ว่าจะเป็นผู้ชายคนไหน
เอาเหรอ
อืม
เอาแสดงว่านายกคนที่ไอ้นี่โดนเว้นวรรคพักอยู่ก็คือต้องพักยาว
น่าจะต้องพักยาว
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายคนไหนเข้ามาแล้วมันจะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ไหม
เอ่อ นโยบายดีมาก แต่เราก็โดนปิดไปแล้ว หลายนโยบายโดนยกเลิกไปแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำแบบนี้กับพวกเราอีกหรือเปล่า
เป็นหน้าที่คุ้นเคยหรือว่าเป็นหน้าใหม่ๆคุ้นเคยคนคุ้นเคย
คุ้น คนคุ้นเคยที่ออกทีวีคู่กันทุกวัน คู่กันทุกวัน
ก็ด้วยเหรอ
จริงๆเขาก็เดินตามท่านนายกอุ๊งอิ๊งมาตลอดนะ สองคนเนี้ย
ตอนนี้เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเหรอ
อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็อยู่คนละบ้าน อยู่ติดคู่กันเลย สองคนเนี้ยคือแคนดิเดตไปคิดว่านะ
แต่แคนดิเดตที่จะมาแทนก่อนจะนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็คือบ้านเดียวกันนั่นแหละ
สูงอายุใครวะ
คนผู้สูงอายุไม่อะ
ไม่ใช่
สุดที่รักหนูต้องพัก อ่า สุดที่รักหนูสูง สูง สูงมากแล้ว เกินเอื้อม ไม่ควร
อ่า
ไม่ควรลงมาค่ะ
ก็คืออยู่บ้านเดียวกันก็คืออยู่พรรคเดียวกัน ก็มีแค่สองคนก็มีสุริยะกับ ภูมิธรรมไม่ใช่ แต่ว่าอยู่จากพรรคเดียวกันอ่ะ
มีบ้านเดียวกับนายก กับคนละบ้าน ตอนนี้สองคนเดี๋ยวรอ หนูว่า ใช่ รอ เดี๋ยว เดี๋ยวชัดๆเนี่ยคือกันยาเนี่ยน่าจะมีภาพที่ชัด แล้วก็น่าจะโผล่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นมาจากพื้นดวงประเทศ เพราะตอนนี้เหมือนแบบว่าต่างคนต่าง ต่างคนต่างทำคะแนน
อ๋อ่
ใช กันยาแล้วก็พฤศจิกาเนี่ยน่าจะชัดเจนแล้วว่ามีการปรับ
เขาเคยเป็นแคนดิเดตนายกมาก่อนไหมหรือว่าไม่ใช่
มีคนนึงเป็นอีกคนนึงไม่เป็นค่ะ
ก็เลยมาใหม่
เคยเป็นหนึ่งกับไม่เป็นหนึ่ง ใช่ น่า เราบันเทิงไง เราก็จะงงๆกันหน่อย <laughs> เริ่มยากแล้วไปแกะกันเอา
ยากแล้วล่ะลูกเรียนยากแล้ว
น่าจะแกะสนุกรอบนี้ แต่ว่าต้องแกะแล้วแหละค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกไงสุดท้ายรู้สึกไงคำว่าปีนี้เผาจริง
ปีนี้เผาจริง เอ่อ รู้สึกยังไง ปายมองว่า ปายพูดหลายรอบแล้วเนอะ คำว่าเผาอะค่ะ เผาแบบ มันมอดหมดไหมอะ เผาแบบเพิ่งจุดไฟ หรือเผาแบบมัน มันใกล้จะมอดแล้วอะไรเงี้ย ปายมองว่าเผาแบบ กำลังเพิ่งจุดไฟ กำลัง กำลังเตรียมไฟ แล้วก็เตรียมจุด อืม
อ๋อคือถ้ามันถ้ามันเผาแล้วมันมอดจริงมันก็จะเริ่มอะไรใหม่ๆได้
ใช่ค่ะ
อ๋อกลัวเป็นเผาหลอกอยู่
เตรียมแค่จุดคบเพลิง
นี่ปีที่แล้วก็เริ่มไป
ตอนนี้จุดใหม่ เราสามารถเปลี่ยนกองฟืนได้ แล้วก็มีเพื่อนมาเล่นด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อนที่มาเล่นนะตอนนี้น่าจะเล่น เล่นไม่ เล่นต่อไม่ได้แล้ว ที่เหลือก็คือต้องภายในเล่นกันเอง อืม
เลยเป็นคนมาก
อืม <laughs>
โอเคขอบคุณครับ คุณดาวมันไม่หยุดเลยคุณ
เออ
มันจะหยุดเลย